มาดูกันค่ะว่าเลิกกันคราวนี้มันจะจบความสัมพันธ์กันจริง ๆ หรือไม่นะคะ จะใช้ไพ่2ใบในการตอบคำถามนะคะ โดยใบที่2จะเป็นใบสรุปว่าการทะเลาะเบาะแว้งเลิกรากันครั้งนี้ห่างกันไปครั้งนี้มันคือการจบความสัมพันธ์จริง ๆ หรือไม่นะคะปิ๊งใบที่1ไพ่ของความขัดแย้งเลยคบกันทะเลาะเบาะแว้งความเห็นไม่ลงรอย ไม่ยอมกันต่างคนต่าง ถือว่าฉันเด็ดฉันเป็นใหญ่ ฉันมีความสามารถฉันดูแลตัวเองได้ดังนั้นความขัดแย้งมันเหมือนเกิดขึ้นตลอดเวลาในความสัมพันธ์คราวนี้มันจะบอกว่าเป็นการ จบความสัมพันธ์เหรอ มันก็ไม่เชิงว่าจะจบมันก็จบได้นะ ขออภัยนะคะ คืออ่านสดมันก็คือเนี่ยบางทีความคิดมันแล่นมา มันก็ต้องอ่านตามความคิด อันนี้จบรับปริญญา ดังนั้นถ้าถามว่าจบความสัมพันธ์จริง ๆ หรือเปล่า มันจบนะ เพราะว่าต่อให้เป็นไพ่ดี เพราะนี่คือการจบการศึกษาใช่ไหมคะ พอคุณจบปริญญาตรีไปแล้วเนี่ย ถ้าคุณ อยากจะเรียนใหม่คุณก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่ใช่ไหมแต่ถามตอนเนี้ยถ้าคุณอยากเรียนปริญญาตรีอีกไปมันก็คือต้องไปเริ่มต้นใหม่อีก4ปีใช่ไหมคะ แต่ ไพ่ใบนี้เราถามถึงความสัมพันธ์ฉันคนรักการจบครั้งนี้จบจริงๆหรอ ถ้ามีใบม้วนปริญญาอยู่ตรงนี้ ใบมีหมวกใส่ มีชุดครุยใส่สักขนาดเนี้ยมันก็แปลว่าจบจริงนะ ดังนั้นนะความขัดแย้งที่มันอาจจะสะสมมานานทำไมถึงบอกว่าสะสมมานาน ก็เพราะว่ากว่าที่จะจบรับปริญญาเนี่ยมันต้องเรียนตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยมจนปริญญาตรีใช่ไหมคะ ดังนั้นก็คงต้องอ่านตามลักษณะของหน้าไพ่อะว่าจบจริงๆหรอ คุณว่าเขาจบจริงไหมได้ใบรับปริญญา แต่มันอาจจะแปลว่าหลังจากทนกันมานานขัดแย้งกันมานาน มันก็ได้เลิกจบกันสักทีจริง ๆ แต่มันเป็นการจบที่แบบว่า อาจจะต่างคนต่างไปเพราะคนจบรับปริญญาเสร็จเขาก็ไปแยกย้ายอาชีพทำกันตามแต่ละสายงานที่ตัวเองเรียนมาใช่ไหมคะแฟนเราอาจจะอีกสาขาหนึ่งเราอีกสาขาหนึ่งดังนั้นพอจบรับปริญญาปุ๊บความสัมพันธ์เลิกไปปั๊บจบกันจริง ๆ แล้วต่างคนต่างแยกย้ายสู่เส้นทางของชีวิตตัวเองนะคะ แต่ก็มองว่าจบไปมันก็ทำให้คุณ มีความสุขอะคุณยิ้มบางทีครอบครัวคุณอาจจะ happy ด้วยซ้ำที่คุณจบความสัมพันธ์กับเขาครั้งนี้นะคะ หลังจากที่อาจจะทนความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งมานานพ่อแม่อาจจะรับรู้แล้วก็จบกันซะได้ก็ดี ต้อนรับกลับสู่ครอบครัวเป็นการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปสุ่มนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ ก็อ่านกันเพื่อความ ถือว่ามาเรียนรู้หน้าไพ่ด้วยกันก็แล้วกันนะคะ ว่าทำไมถึงอ่านว่าจบทั้งๆที่ไพ่ดี โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ